ห้องเรียนครูตาล สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้นะคะเรามาเรียนเรื่องทะเลกันนะคะ วันนี้คุณครูตาลก็มีนิทานมาฝากเด็กๆกันนะคะ ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วนะคะ เราไปฟังนิทานกันเลยดีกว่าค่ะ
อันหนึ่ง สอง สาม สี่
กุ๋งกิ๋งไปทะเล วันหยุดสุดสัปดาห์ กุ๋งกิ๋งเริงร่า หน้าตาแจ่มใส เตรียมตัวพร้อมลุยเต็มที่ ไปเที่ยววันนี้ กุ๋งกิ๋งดีใจดีใจ กุ๋งกิ๋งปลุกพ่อแม่แต่เช้า อย่ามัวขี้เซา รีบตื่นเร็วไว กุ๋งกิ๋งกระโดดไปมา พ่อจ๋าแม่จ๋า รีบไปรีบไป เตรียมข้าวของไว้ในกระเป๋าหมู ชุดว่ายน้ำ สบู่ ผ้าขนหนูผืนใหญ่ ห่วงยางเป็ดสีเหลืองอ๋อย ถังสีแดงใบน้อย อุปกรณ์เล่นทราย ออกเดินทางไม่รอช้า บรื้นบรื้น รถแล่นมาถึงทะเลตอนสาย นั่นไง นั่นไง ชายหาด ทรายขาวสะอาด ทะเลสวยฟ้าใส กุ๋งกิ๋งเห็นหาดทรายสวยงาม เปลี่ยนชุดว่ายน้ำลงทะเลเร็วไว เล่นน้ำสนุกสนานจริงหนอ เกาะห่วงยางลอยคอ มีพ่ออยู่ใกล้ เล่นน้ำจนเหนื่อยเมื่อยล้า แม่จ๋าหนูหิว ท้องกิ่วตาลาย อาบน้ำกินอาหารอิ่มแปร่ ข้าวขนมคุณแม่เตรียมเอาไว้ให้ ยามบ่ายลมทะเลพัดเย็น กุ๋งกิ๋งเล่นว่าวสีสันสดใส ว่าวน้อยลอยไปบนฟ้า กุ๋งกิ๋งยิ้มร่าชอบอกชอบใจ กุ๋งกิ๋งชวนคุณแม่คุณพ่อมาช่วยกันก่อสร้างปราสาททราย ติดเปลือกหอยประดับประดาจนได้ปราสาทแสนสวยหลังใหญ่ จูงมือกันเดินเล่นริมทะเล ปูเสฉวนเดินเกเซมาเซไป เอ๊ะ นั่นปูลมออกจากรู กุ๋งกิ๋งย่องไปดูปูลมใกล้ๆ กุ๋งกิ๋งเห็นขยะบนชายหาด ช่วยเก็บจนสะอาดทิ้งใส่ถังใหญ่ เล่นสนุกทั้งวันฮาเฮ กุ๋งกิ๋งเที่ยวชายทะเลแสนสุขใจ เปลี่ยนเสื้อผ้าล้างมือล้างหน้า ถึงเวลากลับบ้านแล้วล่ะ บายบาย นั่งรถกลับตาปรือเหนื่อยอ่อน ไปก่อนนะทะเลจ๋า วันหน้ามาใหม่
เด็กๆก็ได้ดูนิทานเรื่องกุ้งกิ่งไปเที่ยวทะเลจบแล้วใช่ไหมคะ เด็กๆเก่งมากเลยค่ะ ไม่ทราบว่าเด็กกุ้งกิ่งไปเที่ยวทะเลกับใครคะเด็กๆ ใช่ค่ะ กุ้งกิ่งไปเที่ยวทะเลกับคุณพ่อคุณแม่นะคะ เวลาเด็กๆไปเที่ยวทะเลนะคะ เด็กๆอย่าทิ้งขยะนะคะ ไว้ที่ทะเลนะคะ ให้เด็กๆนะคะ ช่วยกันดูแลทะเลของเราให้สวยงาม โดยที่เก็บขยะนะคะ กลับไปทิ้งที่บ้านนะคะ วันนี้คุณครูตาลก็มีการบ้านให้เด็กๆนะคะ ค่ะให้เด็กๆนะคะ หยิบหนังสือนะคะ สาระที่3ธรรมชาติรอบตัวร่องรอยการเรียนรู้นะคะ แล้วก็ให้เด็กๆนะคะ เปิดไปที่หน้า 21 เลยค่ะ นะคะ เด็กๆก็จะเจอหน้านี้นะคะ ค่ะคำสั่งก็มีอยู่ว่าเด็กๆขีดเส้นเฉียงทับภาพตัวเลือกในแต่ละข้อที่ปรากฏในภาพเที่ยวทะเลนะคะ น้องเห็นไหมคะว่าข้อที่1มีรูปปู2ตัว มีปูไม่ยิ้มกับปูยิ้มเห็นฟัน น้องดูในรูปใหญ่เลยค่ะ ในรูปใหญ่พี่ปูยิ้มเห็นฟันหรือเปล่าคะใช่ค่ะพี่ปูไม่ได้ยิ้มเห็นฟันนะคะเราก็มากาตรงที่ว่าพี่ปูไม่ได้ยิ้มเห็นฟันนะคะ ข้อ2ข้อ3ข้อ4ให้เด็กๆสังเกตเอาเองนะคะ ค่ะการบ้านแผ่นต่อไปนะคะ ให้เด็กๆนะคะหยิบหนังสือเล่มสาระที่3ธรรมชาติรอบตัวนะคะ ชุดเสริมทักษะนะคะ ค่ะแล้วก็เปิดไปเลยค่ะที่หน้า19นะคะ ค่ะเด็กๆก็จะเห็นหน้านี้เลยนะคะเดี๋ยวเด็กๆหัดออกเสียงกันก่อนนะคะ อ่ะตัวนี้ตัวอะไรคะลูก ใช่ค่ะ ตัว U U แม่ออกเสียงพร้อมครูตาลค่ะ U U U umbrella ร่ม อีกรอบค่ะเด็กๆ U umbrella ร่ม ใช่ค่ะ เด็กๆเก่งมากเลยนะคะ ค่ะคำสั่งการบ้านหน้านี้นะคะ คือให้เด็กๆเขียนอักษร U ตามรอยปะแล้วระบายสีภาพคำศัพท์อักษร U ให้สวยงามนะคะ ค่ะก็เด็กๆเนี่ยก็จะเขียนตามรอยปะเสร็จเรียบร้อยแล้ว เด็กๆก็มาระบายสีรูปภาพนะคะ ให้สวยงาม ค่ะ แล้วก็ให้เด็กๆ นะคะ เปิดต่อเลยค่ะ เปิดไปหน้าที่ 23 นะคะ ค่ะ เด็กๆ เห็นตัวอะไรคะลูก ไหนออกเสียงพร้อมๆ กันหน่อยค่ะ ถอถุง ถอถุง อีกตัวหนึ่งค่ะลูก ลอลิง ลอลิง ค่ะ ตัวสุดท้ายแล้วค่ะ ตัวอะไรคะ ใครรู้บ้างเอ่ย สอเสือ สอเสือ ใช่ค่ะ เด็กๆ เก่งมากๆ เลยนะคะ ค่ะ แผ่นนี้ก็มีคำสั่งอยู่ว่า ให้เด็กๆ เนี่ยลากเส้นตามรอยประแล้วระบายสีภาพให้สวยงามเหมือนกันค่ะ การบ้านแผ่นต่อไปนะคะ ให้เด็กๆ หยิบสมุดเล่มสีเขียวขึ้นมาเลยค่ะ แล้วก็เปิดไปหน้าที่กอไก่ค่ะ เป็นหน้านี้นะคะ ให้เด็กๆ นะคะ หัดเขียนพี่กอไก่นะคะ แล้วก็ระบายสีพี่กอไก่ให้สวยงามนะคะ เด็กๆ ค่ะ วันนี้นะคะ การบ้านที่เด็กๆ ทำนะคะ ไม่ต้องถ่ายรูปส่งนะคะ แต่คุณครูขอคลิปวิดีโอนะคะ การท่องคำศัพท์หกคำศัพท์นี้มาให้ด้วยนะคะ เดี๋ยวเด็กๆ ออกเสียงพร้อมคุณครูตาลเลยนะคะ Dog สุนัข Dog สุนัข Frog กบ Frog กบ Gorilla ลิงกอริลลา Gorilla ลิงกอริลลา Tiger Tiger เสือ Goat แพะ Goat แพะ Giraffe ยีราฟ Giraffe ยีราฟ นะคะ วันนี้ขอคลิปวิดีโอนะคะ คำศัพท์ทั้งหกคำศัพท์เลยนะคะ ต้องขอบคุณผู้ปกครองทุกท่านนะคะ ที่ให้ความร่วมมือในการทำกิจกรรมต่างๆ นะคะ แล้วเจอกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ เด็กๆ